ตื่นมาคุย
แขกเราในเช้านี้คนต่อไปศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะครับประธานกรรมการบริษัทอโคอรุณสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ต้องขอเกริ่นนิดนึงคุณผู้ชมว่าเรื่องของเข่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆเราได้คุยเรื่องนี้มาเป็นเดือนไม่ใช่สิเป็นปีด้วยซ้ำไป แล้วมันเป็นสิ่งที่บางคนบอกว่าอ๋อ แค่เป็นก็กินยาหรือว่าแค่เป็นก็เดินเหินแบบนี้หรือออกกำลังกายท่านี้แต่ไอ้ที่มาที่ไปคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันคืออะไรนะก่อนที่คุณจะมาหาวิธีแก้นะครับซึ่ง ผู้ที่เข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุมากเนี่ยเรามีเวลาประมาณ 7-8 นาทีขอเวลาคุณผู้ชมประมาณ 7-8 นาทีด้วยกันแล้วเราพยายามที่จะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะฮะเอาแบบง่ายที่สุดเลย
ค่ะ
ครับ
มันเกิดจากอะไร
ครับ
การ
ก็ใช้งานเยอะเกินไป
ครับ
นะฮะใช้มากเกินไปหนักเกินไป
อือฮึ
แล้วก็เสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกคนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อายุเยอะมันก็เสื่อมยกเว้นคุณวูดดี้ยืนทอดกระทะทุกวันอาจจะไม่เสื่อมก็ได้
ยืนใช้กระทะทอดกระทะ
ยืนทอดกระทะ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ากระทะเป็นยังไงบ้าง
ทอดไข่
เออ
อ๋อกระทะมันดีครับตอนนี้
เห็นไหมพูดถึงดังจากกระทะมาก
อาจารย์ก็ติดตาม
ครับ
เลย
แล้ว
ค่ะ
ยืนก็เสื่อม
ครับ
อาจารย์ค่ะขอถามหน่อยว่าคนอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเสื่อม
นะ
ก็40ขึ้นไปนะฮะถ้าผ่านใบทองก็จะเป็นมากหน่อย
อืม เห
ครับ
ผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับ
รอคะ
เอาเหรอคะ
อ๋อ
แล้วจริงๆไอ้เสื่อมที่ทำให้ทรมานก็คือว่า กระดูกอ่อนที่
ครับ
ค่ะ
เป็นข้อต่อ
ค่ะ
ระหว่างข้อต่อสองข้อเนี่ยมันเสื่อมไปแล้วกระดูกเริ่มขัดกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นทุกคนต้องเป็นแน่นอน
ซึ่ง ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ถูกไหมฮะโรค
อาจจะมากหรือน้อย
ใช่ครับ
กระดูกเสื่อม
อาจจะเจ็บไม่เจ็บแค่นั้นเอง
ค่ะ
อ๋
ครับ
แล้วอย่างนี้เรามีวิธีการป้องกันไม่ให้
อ
ที่ผ่านมาเขาก็ใช้ยานะครับใช้ยาแล้วก็ฉีดหลอดเลือดเข้าข้อ
เกิดหรือเกิดช้า ค่ะ
ครับ
เข่า
อือฮึ
ฉีดยาเข้าไปที่ข้อเข่าด้วย
ค่ะ
หรือและในที่สุดถ้ามันไม่หายมันก็ต้องใช้วิธีการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนเป็นเข่านะเปลี่ยนเข่า
ค่ะ เจอผู้ใหญ่หลาย
นะครับ
อาจารย์
ท่านเลยที่ผ่านการผ่าตัดมาเยอะมากเลย
อืม
ครับ
อ๋อแต่อยากรู้ว่าก่อนจะถึง40เนี่ยคือ40เนี่ยเป็นตัววัดแล้วว่าถึงแน่ๆว่า
นะจริงๆ
ครับ
ข้อเข่าจะเริ่มเสื่อมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย20 30เลย การใช้งานเยอะๆมันก็คือส่งผลให้ว่าคนนี้จะเป็นใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ แน่นอนครับคนที่ออกกำลังกายมากกว่าคนอื่นเนี่ยมากเกินไปก็มีโอกาสมาก
อืม ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาซุมบ้ายังไง
อะไรบ้างอะคะ
ฮะ
โอ้อะไรวะ
คนเต้นซุมบ้า
ใช้ท่าเดียวท่าเดียวตลอด
อ๋อ
นั่งท่าเดียวตลอด
อ๋อนั่งท่าเดียวตลอดไม่เปลี่ยนท่า
ครับ ครับ
อาจารย์คะขอถามนิดนึงสมมติว่าถ้าเรานั่งขัดสมาธิ
โอ้
ครับ
นานๆอาจจะไม่ได้นานมากแล้วพอยืดโอ๊ยเจ็บ
โอ
ใช่ครับ
แล้วพอ้ยืดนานๆโอ๊ยต้องงอโอ๊ยเจ็บอย่างเงี้ยเป็นปะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ธัญญา
อีกหน่อย
นี่ไง
เป็นเหรอ
อีกหน่อยก็จะลามไปเรื่อยๆครับ
เวลานั่ง
สมมติว่าถ้านั่งแบบงอขาแบบไม่ได้นานมากเลยนะ
เออ
ครับ
สักระยะหนึ่งอะ
มันง้างยากแล้วว่าอาจารย์
แล้วก็แบบพอ
ครับ
โอ๊ยมันต้องค่อยๆอย่างเงี้ย
นั่นอาการเริ่มแล้วครับ
โอ๊ยอาจารย์
เอาแล้วควรจะยังไงอะคะอาจารย์ชีวิตประจำวันเราควรจะยังไงสลับ
ครับ
มันแล้วมันจะเจ็บ
หลายๆ
ก็
ที่เข่าเลยใช่ไหม
ที่เข่าใช
ครับ
อ๋อผมแล้ววุฒิก็จะว่าขาปวดหรืออะไร
่
ครับ
เข่าเลย
มันก็จะมีอาการบวมร้อนแรง
ที่เข่า
โอ้ยนี่ไม่เคย
ขึ้นมานะครับ
อันนี้ยัง
ร้อน
เจอ
ไม่เป็น
แรง
ร้อนแรงขึ้นมานะครับซึ่ง
อันนี้ยังไม่เป็น แดง
อาจารย์รบกวนแนะนำพวกเราหน่อยได้ไหมคะว่าชีวิตประจำวันเราควรจะใช้เข่ายังไงให้ถูกต้องอะค่ะ
อืม
ก็ อย่าให้มากเกินไปนะครับอย่าให้มากเกินไปผมว่าเป็น
อย่าใช้งานมาก
common sense
มากเกินไปนี่คือยังไงอาจารย์
อืม
ก็อย่าใช้ ท่าเดียวกันอย่าใช้โหมมากเกินไปนะครับ
ครับ ครับ
ก็เวลาที่พอเริ่มรู้สึกว่าเมื่อยก็หยุดพักนะครับ
อืม
ก็เปลี่ยน
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลข้อเข่าได้
ท่า
ครับ
ถ้าเรารู้ต้นเหตุว่ามันเกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
จากอะไร
อืม
ก็อย่างที่ว่าที่มันปวดก็เพราะว่าข้อไอ้ระหว่างสองข้อเนี่ยมันมีกระดูกอ่อน
ครับ
ที่เหมือนกับฟองน้ำ
อือ
ค่ะ
คอยซับการขัด
ฮึ
ครับ
กันอยู่
ค่ะ
แล้วเมื่อมันเสื่อมมันก็จะมีปัญหานะครับ
ครับ
ทีนี้วิธีการที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ก็เป็นวิธีการรักษาปลายเหตุ
ค่ะ อือฮึ
ครับ
วิธีการรักษาต้นเหตุก็คือใช้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาให้
ครับ
ค่ะ
มันสมดุลแล้วร่างกายของเราจะดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเอง
อืม
นะครับ
อ๋อ
วิธีการที่เราทำก็คือเราใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกอาหารทั้งนั้น
ครับ
แต่ละตัวนี่มีองค์ประกอบซึ่งสามารถไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้เรา
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีกระดูกอ่อนเกิดขึ้นแล้วก็ลดอาการปวดตรงนั้นด้วยนะครับ
อืม
อ๋อกระดูกอ่อนจะช่วย
แล้ว
ครับ
แล้วอย่างงี้เกิดเราเริ่มมีอาการแล้วเราสร้างภูมิทันไหมคะ
ทันครับ
อ๋อ
แก้ไขได้ครับเราลอง
อ๋อ
ค่ะ
มาดูภาพหน่อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ภาพที่จะเห็นชัดๆนะฮะ
อัน
อ่ะ
ภาพของ
นี้คือเป็นคนที่รักษากับอาจารย์ใช่ไหมคะ
เราไม่เรียกว่ารักษาแล้วกันนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งใช้รับประทานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คน
อือฮึ
ก็หาย
ที่หนึ่งรู้สึกจะเป็นคุณเยาวภาใช่ไหมฮะ
เสริม
ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะฮะโอเคที่ผ่านมาก็คงจะถามว่าแล้วถ้าหากว่าเราใช้วิธีการนี้
ค่ะ
แล้วมันจะหายไปมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆเดือนเนี่ยจะมีคนใช้เพิ่มขึ้นเป็นพันๆคน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมาผมว่าเป็นหมื่น
ครับ
เรามาดูลองดูข้อคนที่เข้ามานะครับ
ครับ
วันนี้เป็นวันที่เรา รวมพลคนเคยเป่าขวด
คนเคยเป่าขวด
คืออะไรอะคะเป่าขวด
คน ปวดเข่าไงครับ
อ๋อ
อ๋ออาจารย์
ครับโอ้
โอ๊
เปา
คนเคยเป่าขวดคุณผู้ชม
ย
ก็คือคนเคยปวด
มีการผวน
ปวดเข่า
เข่า
ครับ
ชอบซื้อ
ครับ
เอียดอาร์ตกอบแกรบอะเนาะ
แล้วยังไงคนที่มาก๊อบแก๊บ
แล้วก็เข้ามาแสดงในสิ่งที่เขาทำไม่ได้นะอย่างกรณีนี้
โอ้ดูสิ
กระโดดได้แล้วนะครับขณะที่เขาเดินที ก่อนหน้านั้นเดินไม่ได้ครับลองฟังเสียงนะครับ
ไม่ได้เลย
ที่สุดแล้วบวมเดินไม่ได้ ต้องอุ้มใส่รถไปหาหมอ คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม แล้วก็รักษาด้วยการเจาะแล้วดูดเอาน้ำออก ซึ่งทรมานมาก ก็ไปพบผลงานวิจัยของแอปโก้ อาการปวดน้อยลงมาก ประหลาดใจเลยอะ ประหลาดใจว่าเอ๊ะ ทำไมอาการมันดีจัง
อาการทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
วิ่งได้เลยค่ะ กระโดดจ้ำก็ได้ค่ะ จะกระโดดให้ดูเดี๋ยวนี้ก็ได้
แม่เจ้า อย่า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 ผมไม่มีอะไรนะฮะ
มีอาการบวม
อืม
ครับ
ปวด
อืม
โอ
ก็
้
ครับ
และยังไงต่อครับคุณหมอ
อีกรายหนึ่งนะครับจะเห็นอีกรายหนึ่งก็คือกรณีที่เขาเดินไม่ค่อยไหว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นรองช้ำสักพักหนึ่งเขาเต้นฮูลาฮูปให้ดูได้
อืม
ฮูลาฮูปได้เลย
นะฮะลองดูนะครับ อันนี้เป็นของคุณสมจิต
แบบเข่าตึง
ครับ
คนทางขวาเนี่ยครับ
ตลอดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็พบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมไป
เดิมทีงอเข่าไม่ค่อยได้
เออ
2 ครั้ง แล้วหลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นเลยไปฝังเข็มมาเกือบ10 ครั้ง
ครับ
พอหลังจากนั้นก็มันก็ไม่ดีก็
อ๋อการถอดการใส่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
แสดงว่าคอ
เลยหยุด ได้ข่าวว่ามีสมุนไพรแบ
เข่าในงอได้แล้วสบายมาก
อ๋อ
บดีๆที่จะทานแล้ว
อ๋องอ
งอ
ทำให้เรา
ยืด
ได้ดูสิ
ดีขึ้น คือเราไม่ได้เชื่อง่ายๆ แล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะ
โอ้ยอยากเอาไปให้แม่ลอง
ครับ
ต้องพิสูจน์ค่ะ
อืม
แล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับต้องทดลองด้วยตัวเอง
นี่ครับ เดิมทีเดิน
คุณลูกไม่
เวลา
ไม่ไหว
ได้เลยเหรอะคะ
มันเป็นจริงๆมันต้องทรมาน
ไอ้ที่อาการที่เราเคย
ครับ
เนาะเรา
ปวด
ใช
ไม่รู้ว่ามัน
เข่านะคะ
่
จะเป็นยัง
อืม
จริง
ไงไง
แล้วทำไม
เจ็บมากก็มัน
ทรมานมาก
มันดีขึ้น
ง้างตึงไม่
เราเห็นผู้ใหญ่
ตึงเข่าก็
ได้
บ่นกันเยอะแล้วเราเองก็บอกว่าเอ้ยเราคงไม่เจอหรอกปัญหาเนี่ย
ไม่ตึงละเดินทำกับข้าวได้ตลอดไม่ต้องรอนาน
คุณภาพชีวิตมันเสียไปหมดนะคุณวูดดี้
ออกกำลังกายก็ได้เมื่อก่อนไม่ได้
คุณหมอผมเล่นเวทแล้วผมก็มีบางท่าที่สควอตอย่างเงี้ยผมก็เริ่มจากเป็นห่วงแล้วนะว่าเอ๊ะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
อายุมากกว่านี้พอ
มัน
เปล
40
ลงเข่า
ี่ยนท่าบ้างก็จะดีครับ
กว่าแล้วมันจะ อะไรนะ
เปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีครับ
เปลี่ยนหนึ่งคือเปลี่ยนท่า
ครับ
อย่างเช่นการเดินเหินคนเราจะเปลี่ยนท่ายังไงคุณหมอ
ก็ <laughs> เปลี่ยนท่ายังไงท่าเดินทุกคนมันคงจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เดินให้มันน้อยหน่อยแล้วกันนะฮะถ้าหากเริ่มมีความรู้สึกอย่างนั้นพักบ่อยขึ้น
ครับ ขึ้นลงบันไดเหรอครับ
ครับ
ขึ้นลงบันไดเหรอ
ขึ้นลงบันไดก็ ปัจจุบันเนี่ยคนขึ้นลงบันไดก็สาวขึ้นสาวลงนะฮะแต่ว่า
อ่า
สาวขึ้นสาวลง
ใช้ <laughs> แต่สักพักหนึ่งถ้าหากว่าเรามีการแก้ไขแล้วตรงนี้ก็ปลอดภัยนะฮะใช้ได้ผลชัดเจนนะครับทีนี้
ค่ะ
อืม
อืม
ครับ
แล้วภูมิสมดุลทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นยังไงคะ
ครับ ครับโอเคนะครับ เรามาดูกันว่า เมื่อกี้ ปิดภูมิสมดุลก็คือว่า เราจะสร้างเม็ดเลือดขาวของเรา
ค่ะ
ให้มันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่หลั่งสารที่ทำลายกระดูกมากเกินไปนะครับ
ครับ ครับ
อืม
แล้วเราก็ป้องกันอาการ อักเสบนะครับเราลองมา
ครับ
ค่ะ
ดูนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจากงานวิจัยนี่คือ แคปซูลแป้งนะฮะ
ค่ะ
สาร3ตัวซึ่งหลั่งเยอะเกินไปก็คือสาร3ตัวนี้นะครับ แคปซูลของเราเนี่ยคือกินเข้าไปแล้วแสดงโดยสีเข้มนะครับ
อืม
15 วันมันจะลดลงมานะครับแล้วก็
อืม
ลดลงมาเหลือ 7% อีกตัวหนึ่งเหลือ 35% นะอีกลงมาเหลือ 50% นะครับทั้งหมดเนี่ยคืออาการข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อต้นเหตุของข้อเข่าเสื่อมมันลดลงไป
ค่ะ
เราก็ปกตินะครับ
อืม
ครับ
นี่คือภูมิสมดุลที่เราสร้างขึ้นมาเดิมที
นี่ภูมิสมดุลค่ะ
ค่ะ
มันมากเกินไปนะครับ ต่อมาครับ
อืม
เราก็จะพบว่าสิ่งที่เราให้เข้าไปเนี่ยจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยมีการสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมา
อ
ที่ระหว่างชั้น2 ข้อทุกข้อเนี่ยจะมีกระดูก 2ชิ้นมันขัดกันอยู่
ื ม อืม ค่ะ
ครับ
ถ้าเราสร้างมันขึ้นมาได้เราก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ก็ไม่ปวดแล้วอา
ก็ไม่ปวดแล้ว
เนี่ย
แล้วเราก็จะพบนะครับคนที่ใช้เนี่ยเดิมทีต้องไปผ่าเข่า
ค่ะ
4-5 ปีก็ไม่เห็นมีไปผ่าเข่าเลยนะครับ
อา
อืม
จนกระทั่งปัจจุบันนี้
นานไหมคะกว่าที่เราจะรู้สึกดีขึ้นมาเราไม่เจ็บไม่ปวด
ภายใน15
ประมาณ
วันจากการทดสอบของเราเนี่ย 15 วันต้องเริ่มรู้สึกนะครับ
โอ๊ยตายแล้ว
เดี๋ยวต้องให้แม่ลอง
อยากลองเลยอะไม่ต้องแม่เลย
ครับ
เอาเราเหรอ
เนี่ยแหละแม่เนี่ยแหละอยาก
ใครสนใจ
ปัจจุบันนี้เราบอกง่ายๆครับ
ลองเลย
ถ้าต้องการหยุดเป่าขวด
ค่ะ
หยุดเป่าขวดเฉยๆนะครับ
คือหยุดปวดเข่า
ใช้ชุดเล็ก
ใช้ชุดเล็กก่อน
ถ้าต้องการหยุดเป่าขวดอย่างทรมานใช้ชุดใหญ่
จ้ะ อ
ค่ะ
สัมผัสได้ประสิทธิภาพได้เริ่มตั้งแต่วัน
า